ตัวที่ผมกลัว ในเกม Custom Night มามีเยอะเลย เพื่อนๆก็ทำบ้างนะ อัดคลิปในแท็บเล็ตแล้วก็ นี่ ก็จะถ่ายคลิปได้ดิมีช่องแม่ กดตรงดินสอตรงนี้แล้วก็เลือกสี ผมเอาสีแดง แล้วก็ปรับขนาดให้ด้วย ขอขนาดเท่านี้ คุณจะซ่อนตัวไหน จากเกม Five Nights at Freddy's ของภาพที่หนึ่งก่อนเลย เฮ้ยนี่เฟดดี้เฟดดี้ อุ้ย เฟดดี้ นี่นี่นี่ บอนนี่ไม่อะ ไปถีบหน้าชิก้าด้วย ฟ็อกซี่ด้วยไปถีบหน้าเลย ต่อไปภาพสองทอยเฟดดี้ ถีบให้หมดเลยตัวไม่อ้วนมากอะ่ะ ยกเว้นไอ้เฟดดี้ ทอยเฟดดี้ วงไว้เลยหนี แมนเกิลด้วย เอ้ยไม่เอาดีกว่า ถีบดีกว่า บอลลูนบอยแค่เด็กเอง ถีบเลย บีบีด้วย ต่อไปตรงนี้มันโอ้ย ตัวพังๆเองถอดหน้าออกอะ่ะ หนีครับ โอ้ย ไม่หนี ไม่หนี ตัวเนี้ย โอ้ยหนีครับหนีครับ มันมีพลังพิเศษฟาปลิงแคลบโอ้ย ตัวโปรดเลยผมก็หนีเหมือนกัน กลัวจับใส่ชุดฟาปลิงล็อก ทั้งหมดนี้ก็แค่ภาพหลอนน่ะ ต่อไปก็ภาพสี่มาเริ่มจากเฟดดี้ เฟดดี้หนีมีลูกเหมือนเยอะ บอนนี่ก็หนี เพราะเราจะหนีทุกตัว เฟสแบร์หนีด้วย เพราะมันเคยกัดอีวานออฟตันแล้ว เฟสแบร์หรือตัวก็ไม่รู้ ชิก้า แวนเกิลโหพ็อกเก็ตบอลลูนบอย โอแม่ไม่หนีอะเข้าไปคุยอะ คือครับเบบี้ จะไปคุยกับวิลเลียมออฟตันอ่ะ สู้กันไอเนี่ยหนีอ่ะ เนี่ย สองคน นี่ก็พอ อินาด โอ้ย หนีเดียวครับ เดี๋ยวจับฆ่าดิ ไว้ของเล่น อ๋อ ก็แค่หักหัวมันได้หมด โอ้ย ตัวเล็กๆ แต่ว่าตายไปตัวใหญ่แน่นอน หนีครับ ไม่ทำร้าย ไม่ทำร้าย ต่อไปก็ สองตัวเนี้ยไม่หนี ตัวเล็กๆเอง ของแท้ ของแท้นี่ ของแท้นี้ นี่ของแบบเนี้ย ของแท้ นี่ โอ้ โมเตนเฟดดี้ด้วย กับ อันนี้ก็จะไปคุยกับอาฟตัน เหมือนเดิม โอ้ย กลัวกลัวกลัวนี่ก็อาฟตัน นี่ก็เพาะเพจเหมือนกันอยู่ในร่างกาย โอ้ย โทรศัพท์กวน ไม่กลัว แต่ก็แค่ทิ้ง แบบนี้ จบ